สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทะเลหัวหินนะครับ ตรงนี้ก็คือชายหาดของสโมสรทหารเรือนะครับผม เวลานี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ พาชมบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับผม อันนี้สระน้ำของสโมสรทหารเรือนะครับผม เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมวิวข้างบนกันครับ ไปเลย แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ ชมวิวมุมสูงนะครับผม ทะเลยามเย็นครับผม เอาทะเลสวยๆมาฝากท่านผู้ชมครับ เนี่ยช่วงนี้ บรรยากาศไม่ร้อนนะครับผม แดดร่มลมตกและอากาศเย็นมีลมแรงด้วยครับ สโมสรทหารเรือตรงนี้ก็อยู่ติดกับสะพานปลานะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เออสะพานปลาเนี่ยครับ สะพานปลานี้ก็ตรงก็เป็นถนนคนเดินนะครับผม เป็นตลาดนัดถนนคนเดินเนี่ยสัก เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวันนะครับ ตลาด สะพานปลาหัวหิน เอาทะเลสวยๆมาฝากครับผม ชมความงามของทะเลนะครับ บรรยากาศดีมากครับผมตอนนี้ครับ ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็ภายในสโมสรนะครับผมมีร้านอาหารครับผม มีร้านอาหารห้องจัดเลี้ยงครับ วันนี้ก็มีจัดเลี้ยง ตรงนี้ที่พักก็ราคาไม่แพงครับที่พักราคาหลักพันหากท่านใดสนใจก็พิมพ์เข้ามา Google นะครับ บุคคลภายนอกเข้าพักได้ครับผม ถ้าเป็นทหารเรือก็มีราคา